สวัสดีครับวันนี้มาทดสอบปั๊ม 5 แรงม้านะครับ ไฟ 3 เฟส 380 โวลต์อ่ะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเจ้าพ่อหนุ่ม bad boy
เห็นแล้วครับผม นี่ เสียบปลั๊กไอ้ยะตู้อินเวอร์เตอร์ 5 แรงครับผม เหมือนเดิมครับ เป็นไฮบริดนะครับให้ดูนะ 50 เฮิรตซ์ครับผม 600 โวลต์ 380 โวลต์ครับ ตอนนี้วิ่งเปล่าๆอยู่ 3 แอมป์ครับ 380 โวลต์นี่ผสมได้ทั้งโซลาร์เซลล์แล้วก็ไฟบ้าน ใช้ไฟบ้านอย่างเดียวก็ได้ โซลาร์เซลล์อย่างเดียวก็ได้ หรือท่านใดไฟตกใช้ไฟบ้านอย่างเดียวก็ได้แน่นะครับ เครื่องสับหญ้าเครื่องสีข้าวปั๊ม submerse 5 แรงม้านะครับ เครื่องกลึงเครื่อง milling โอ้โหแจมแจมแจมเลยครับผมท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ